นี่คือลูกเห็บค่ะทุกคน อันนี้คือหมาเห็บเจ้าขาวเป๊ะขาวเป๊ะดู
เป็นโรคเห็บนะครับ โอ้หิมะ
โอ้
โอ้ย
อะไรเนี่ย
ตอนแรกดูไม่เห็น
โอ้ยลูกเห็บอ่ะ
โอ
เบาๆหน่อยโอ้จ้อด
ยไข่มาตั้งหลัง
พยายาม
เบาๆก็มาเห็นมาใจเบาๆ
อันแสดงตะกี้รุนแรงมาก
โอ้ แต่ที่รุนแรงมาก
โอ้เหมือนแค่เข่าเอวเลยอ่ะ
อันนี้เห็นฟังหนึ่งนะ อันนี้เห็นฟังหนึ่งนะ
แค่เข่าเอว
เสียงไม่ยาวอีก ไม่สวนไม่
พ่นมันมีควันออก โอ
เชื่อเลยโอ้
้ อันนี้คือประเทศไทย
มันเจอแค่หางนะ
อันนี้คือประเทศไทย
เออดีแล้วจบดี
หิมะตก เดี๋ยวไปเก็บมาเลยเธอ รถมาข้างหลัง โอ้อันนี้ยังขาวเปอะเลย ดู
สวนที่ไหน
สวนปุ้นงามก็ขาว
โอ้
ญี่ปุ่นไทยแลนด์หัวหน้าร้านนี่ดู
ไป
โอ
โหบนดอยสูง้
ย เดี๋ยวต้องมาแลกภาพกันนะ อันนี้เห็นฟังหนึ่ง
ยังรอนะ
โอ้ยนี่ถนน
เป็นที่เป็นแล้ว
ว่ามองเป็นจุดสาวเลยครับ
ว้ายลูกหมูเอาไปตีมา ตอนนี้ม่วนเจ้าชาวบ้านนะมั้น
โอ พอตั้งหน้าพุ่นเดี๋ยวก่อน
โอ้เนี่ยลุกลุกลุก
นี่ก็อัน
ทุกคนเนี่ยไอ้น้ำออกเลยอ่ะ
โอ้
ไอ้ลูกแม่
โอ้อันนี้คือกินมันเหม็นเปิ้ลมันหอมนี่นะเจ้าเนี่ย
เปิดของเบาอย่างนั้นกับโอ้ของเบาอย่างนั้นเนาะ
อันนี้คือบ้านเฮานะเจ้าประเทศไทย <laughs>
ว่า
ตอนนี้กี่องศา15โอ้เย็นแก้มน้ำเดี๋ยวนี้ โอ้มันอยู่มาควันนี่ตะวันนี่ไอ้นี่ควันเพื่อละออง โอ้ย มีละอองเธอ หน้าเขาจะนุ่มก็ว่าจะแก่ขึ้นนี่ถ้าโดนอีก โอ้ยอันนี้คือประเทศไทย เธอไอมันติดขนตาฉันแล้วนะ <laughs> โอ้โห
อยู่มันว่า
เอ้ยยังจะได้นี่ โอ้ รถเครื่องไปได้แล้ว
โอ้โคตรหนาวเลยก็ดูแบบไอซ์แลนด์เลยอ่ะ
เอารถเครื่องใส่หลังรถไป ว่าไปกันนั่นเนาะ
โอ้โห
โอ้พวกบนหลังคาด้วย ไปอยู่ตั้งเดียวกันนะกับพี่ อยู่ <laughs> หิมนี่ดู โอ้อันนี้คือแบบสวยงามมาก โอ้ยโลเก็บนี่นะเด้อ
โอ้ข้างหน้าเลย
โอ้มันไม่เป็นแบบนี้แล้ว
โอ้ น้ำหน่อยเฮ้ยมาเลยกี้นี่เนี้ยรถ้
โอ ไปแตงว่ากระจกหน้ามันแตก มันแล้วเลยอ่ะ
กระจกหน้าเล่าเลยวะสาระเฮ้ย
เออ
นี่อยู่ประเทศนี้นะก็เฮ้ย
เฮ้ยเอาไว้ถ้าสำคัญได้
ไอ้เพื่อสักคน นี้บริเวณบ้านหนองลาวนะครับผม ลูกเห็บตกเยอะเลย
โหดมากอ่ะ โอ้
โอ้แต่ตกว่ารั่วแล้วโอ้
ไอเย็นอ่ะขึ้นดู
บ้านหนองลาว อำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยานะครับผมตอนนี้
อู้เกิดยังมาเนี่ยครับกำลังเคยหันเหนียวตกขนาดนี้อ่ะ
ดู
โอ้โห โหแล้วก็ ขาวเพี้ย
ว่า
หมดแล้ว
แต่ลูกก็ดอกทานตะวันนั่นเนาะ ดอกทานตะวัน
เนี่ยเราคันตะวันคอฮักคอลมมัน
มีละ สักสองมือได้ก็
หมดแล้วโอ้มันตกกันตัวนี้ว่ะ
ตกแต่ตอนนี้
นี่ไหนไปแจ้งเขาว่าทำเที่ย อันไหนคือ
อาโท
อ่าฮะ
สุดยอดครับผม มันนึกบ่ฝันว่าจะโตขนาดนี้ครับผม ปิดไฟหน่อนิ้วเดียวได้เนี่ย เปิดไฟใส่เขาอย่างวะ
นั่นเหรอ
โอ้ มีอุบัติเหตุก็จะได้เนี่ย พอตรงหน้าหรอก
รถหรือเปล่า อันนี้มันเลยบ้านหนอง
เฮ้ยไถ่บ่ได้ไปแล้วบ่เฮ้ยตั้งนี้
ต้นไม้ล่มเหรอ ตัวปิดอันนี้ก่อนได้ป่ะมันยาวเกิน
เดี๋ยวกันมาตั้งเลยก็ได้
อ๋อโอเค
คืออย่างเนี้ย
ต้นกล้วยรถกาโมรั่ว
เสาไฟฟ้าฮะ
โอ้ยไฟดับไปกี้ไงบ้านเฮาอ่ะ
เฮ้ยนี่บ่เฮ้ย ไปเชียงใหม่มันได้ไปหน่อยนะ ไปอ้อมไกลกับหมอหุ่นนั่นนะฮะ ไปบ้านประแดดตัวนั้นนะ
แกไปตังอันเนี้ย ไปตามพูดนะแองก็อ้อมบ้าน
บ้านหนองคำ
เออ
มันได้ไปถึงห้วยแก้วจังนะ
ไม่ใช่ บ้านหนอง ไปตังบ้านหนองก็บ้านนั้นน่ะ คือทำไมอ๋อมันล่มผ่านมาตรงนี้เลยเหรอ ทำไมถึงไปไม่ได้อ่ะ
ไปมาได้
ไฟจะดูดเหรอ
สายไฟเนาะ